ทักทายสบายดีจ้า สาวแพง
สบายดี
หน้าเธอทำไมดำจังเลย
ตากแดดอ่ะ ตากแดดอาทิตย์หนึ่งแหละตากแดดอันตัดหญ้า อยู่คันนา
สบายดี ตอนนี้มาบ้านห้วยม่วงพี่น้อง มาแวะหาน้องสาว น้องสาวญาติญาติกัน มาแวะอุดหนุนซื้อน้ำชาเขียว ชาเขียวบ่แพง
ชาเขียว ช่วงหน้าดำแล้ว
หน้าเฮากำลังขึ้นได้
ตากแดดอัน ตัดหญ้าค่ะตากแดดเมี่ยงเมี่ยง
มาเบิ่ง
หน้า
น้องสาวก็จะขายของ
100เท่าไรหนึ่ง
อยู่หอมทางลงวัดนะ โดนๆจึงมาเทื่อหนึ่งเท่าได้ปีจึงได้มาแวะ อันนี้บรรยากาศ อันนี้อยู่บ้านห้วยม่วง น้องสาวกับบุกงานขนาดเนาะ
นี่งานลายสบายดีพี่น้อง
ทั้งสระผมทั้งขายของทั้งขายน้ำปั่นปุ้ย
ถ่ายรูปอีกมื้อนี้งาน
ทั้งถ่ายรูปอีกงานรัว
จักปีแล้ววะ18 19 ปีเดี๋ยวจัก
ทานฮอดทางก็16 ปี
ๆ16 ปี
แม่นบ่
16 ปีคือเก่งแท้หนึ่ง
คือว่าเกิดปี2000เท่าไหร่วะ
เออ
2019
สิพาเขาไปเบิ่งอันอีหยังก่อนน้องหนึ่งมองถ่ายรูปนะเอิ้นหยังก่อน
บ่แม่น2009ติลูก
เออ2000
ฮะ สิพาไปเบิ่งอันนี้เป็นของขายเพิ่น
เกิด2009
ทั้งขายของทั้งสระผม ทั้งถ่ายรูป นะคะ เก่งมากๆเลย
แซ่บอยู่ได
เพิ่นกะสิสระผม น้องหนึ่ง อยู่บ้านห้วยม่วงพี่น้อง บ้านห้วยม่วงเมืองชัยภูทอง แขวงสะหวันนะเขต มีคนมาถ่ายทุกมื้ออยู่หนึ่ง
บ่เดือนสองเดือนละเทื่อ
เออ
ได้ถ่ายรูปติดบัตรดู
โอ้
นี่
โอ้ที่ว่าเขามาถ่ายห้วยม่วงห้วยม่วงมาถ่ายอยู่นี่
แม่น
รูปไผหนึ่งผู้นี้นะ
รูปอันลูกอันลานแม่ทูนน่ะเด้
อ๋อร้านแม่ทูน
แม่น
แต่งอยู่นี่บ่
เอื้อยหน่อยหนึ่ง
แต่งหน้าอยู่นี่บ่
แม่นอันนี้เขาถ่ายพรีเวดดิ้งซื่อ
นี่
เอาเพชรให้เอื้อยหน่อย
โอ้โห
ล่าง
เบิ่งสิพาเบิ่งอันนี้รูปน้าไผ่รูปน้าบ่าว
อินเดีย
<laughs> จำอินเดีย หนวดเพิ่นหั่นนะเอ้ย
บ่ได้แท้จ้าเอาแบบสด
เอ้ย ตาน่ะนะชะออนตาหนึ่งเอ้ย ชะออนตา ใจดีแท้ๆได้นี่นะพี่น้องเอ้ย ตาตีบๆนี่
มาแต่เฮือนดองเลยก็มาแล้วก็
โอ้ ฮูปแม่คำ เอ้า ฮูปพ่อใหญ่ก็อยู่นี่ติหนึ่ง
แม่นเอามาขยายออก
อ๋อ นี่ฮูปแม่คำ อันนี้ อันนี้ฮูปพ่อใหญ่ โอ้ คันกรอบส่ำนี่นะ ภาพเท่าใดหนึ่ง
กรอบละแสน ปิ้นรูปแล้วก็อัดแข็งไว้เลย
อัน 100,000 น่ะได้ทั้งกรอบทั้งฮูปบ่
แม่น
โอ้ อุ้ย สิแนะนำมาเนาะ บัดบ่ต้องเข้าปากซอง
เออ มาตกแต่งอันหม่องถ่ายรูปนะบ่นี่นะ
แม่น บ่อนถ่ายรูป
อ๋อ เขาก็ตกแต่งงามเนาะหนึ่ง
ตัวลาวหรือตัวไทย
ตัวอังกฤษจ้ะ
ตัวอังกฤษบ่
บ่อนถ่ายรูปก็ตกแต่งงามๆเนาะ
คือจะว่าน้องน้ำหนึ่ง หรือว่าเป็นตัวลาว ตัว
เสานี่ เสานี่ก็แต่งงาม
เฉพาะเอื้อยจะบ่เห็น
หนึ่งเอ้ย เอื้อยน่ะมักเสานี่แหละหนึ่ง สำมางามแท้หนึ่งเอ้ย
เฮ็ดแต่โดนเลยได้นี่นะ
อุ้ย ของเอื้อยบ่ได้มา
เนาะ
มาอยู่ห้วยม่วงค่ะ บ่ได้แว่
บ่ได้แว่ บ่ได้เข้ามาอีก
เออ สังกะเถาะกะท่านเอื้อยก็มา ผู้เทื่อ
บ่ได้เข้ามา
เออ มาคู่รอบไปเซ็นกันอยู่ เซ็นเอื้อยตึ เซ็นเฮือนเอื้อยตั้งพุ้น มานำรถเขาเจ้าเนาะ เขาก็พาไปพุ้น มากับเขาเสาหลัง โอ้ย บัดบ่ได้ชวนกันมาทั้งพี่
ได้นี่ ชุดราตรีอันนี้เขาจะ
โอ้ เขาก็มาถ่ายบ่นะ
แม่น อันนี้ก็ชุดหลวงพระบางมันก็ตัด
แต่งหน้าเป็นแล้ว
เขาบ่ได้เฮียนแต่งหน้า
โอ้ มีแต่ถ่ายรูป แต่งนะแม่เป็นคนแต่ง
แม่น แม่ไปเฮียนจบมา
อันนี้ชุดหลวงพระบาง งามแต่นั่นหนึ่ง
อันนี้ถ่ายเป็นชุดจีนก็มีเด้นี่
เออ ชุดจีนก็มี
แม่น
เออ อยากใส่ชุดหยังมันมาถ่ายรูปได้พี่น้อง อยู่บ้านห้วยม่วงเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ชุดจีนเพิ่น
ห้อมที่เท่าไหร่
ห้อมที่เท่าใดวะ ที่ 1 แม่นบ่
ห้อมติดโฮงเฮียนเลยเนาะ
แม่น หลังโฮงเฮียนเลย
หน้าโฮงเฮียนนะพี่น้อง
พระเจ้าเฮ็ดโฮงเฮียนบังแล้วบ่เห็น
เออ มีแต่ชุดสวยๆนี่นะ นี่
อันนี้ก็หลวงพระบางงามงาม ยังมี บ่ มีแต่อีแม่ใส่ผู้เดียว ยังบ่มีคนมาเช่าไปใส่
อันนี้ได้
แม่ มีแต่อีแม่ลองถ่ายรูปโปร
โอ้
ไอ้แพงนี่ก็เป็นเพื่อนเจ้าเนาะหนึ่งเนาะ
แม่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดบัตรไป
ยังบ่มีคนเช่าอยู่บ่หนึ่ง
แม่ มางานยังมีคนได้ใส่ได้ตัวนี้นะ
เฮ็ดเอื้อยน่ะซื้ออันนี้เด้อ ซื้อแพงนี่เด้อ นี่นี่ นี่ นี่ นี่
ชุดก็มีแต่สวยๆเด้อ เป็นชุดลาวพี่น้อง
เอ้ย อันถ่ายรูป ถ่ายรูปมาแน่นะ
บางช่วงทิศลางจุบ่ได้ไปไสเลย ถ้าเฮ็ดรูปติดบัตรให้เขา เขาเจ้ามา
ไปเข้าโรงเรียนไผสิเฮ็ดบัดนี้
กะคันจำเป็นที่ก็ได้มาแหละ
ไปเข้าอยู่ไสบัดนี้
ปากช่อง
พูด
นี่ค่ะ
เดี๋ยวไปที่นี่ก็ได้ขี่รถ
น้องสาวเพิ่นน่ะเคยออกโรงเรียนพี่น้องเอ้ย
กลับไปเขา
กับเขาใหม่
เขาจนสาจนลืออันความขี้ดื้อนะ
ขี่รถน้อยเบิ่น
เสียงขับทีบขี่รถถีบ ขี่รถถีบเลาะบ้าน
มาปีนี้มีตัวแทนนะ
ฮะ
จันมาปีนี้นะ ทองจันพอว่าเห็นรถตายสองคันแล้วรถวิบากคันหนึ่งกับเวฟ125คันหนึ่ง
มันไปใช้เดียวนี่นะ
มันไปอันทางอันนั้นเด้ทาง นาอัน
น้องบ่
น้อง
ผู้น้อยนะบักหำนะ
เออ
ดื้อแทนมึงเดียวดินะ
เออรถวิบาก
ให้ใส่สื่อเทวา
ฮะ
เทวาเด้อสั
เทวาบ่ได้มีนะ
มีแต่ทองจันทร์บ่
ทองจันกับอิงอ่อน
สองคนบ่น้องนะ
เออ
ว่าอลี
ผู้หลานอิงอ่อน
ไปได้ตอนใดอ่ะนะ
โอ้ยได้แต่หึงแล้วเนาะ
แม่นทองจันทร์บ่ผู้ดื้อน่ะ
แม่
โอ้ดื้อแทนหนึ่ง
รถวิบากเขาคันน่ะมันขี่หมุนเลย
หนึ่งนั่นแหละหนึ่งขี่
นี่มันขี่นะมุน
ห้าแล้วฮู้แต่อันฮู้แต่ผู้ชายแบบ
มันมากบ่ออกเบิดเลยนี่
โอ้
ห้าแล้วฮู้แต่ผู้ชายผู้หญิงก็มีเนาะ
น่าสู ดื้อความดื้อได้น่ะโอ้ยน้องชายมึงเนี่ยเหรอ เอ้า
หมุนเบิดรถน่ะ
นมน่ะเท่าไรหนึ่งต้องเอื้อยกินน่ะ
ตอนนั้นน่ะ 10,000
10,000 กีบ
เอื้อยว่าห้ากระแตงไหมอันนี้นะแต่ข้าวเห็ดอันนี้นะบ่ทันมี
ค่ำแล้วพี่น้องค่ำละ ดนๆจังมา
เขาแล้วก็เลยแต่งไม่ได้
ดนๆจังมามีโอกาสซะก่อนคันได้มาอีกจังสิมาแวะเล่นน้ำน้องอีก
กำลังเฮ็ด แล้วยังบ่ทันแล้ว
เอออันนี้นะเอื้อยบ่เคยเห็นมันสิเห็นมื้อนี้
บ้านนาไผ่พี่น้อง
เอาจะเคยมาบ่
มาตั้งแต่มึงค้าน
มาเรื่อยๆอันเอื้อยแพงนะมีแต่เอื้อย
ว่า
มีแต่เอื้อยแล้วบ่ได้สู่มานะ
ตั้งแต่อีหนึ่งค้านนะยังวะหนึ่งมันค้านอยู่แท้นี่นะต้นเห็ดอันนี้นะ
บ่แม่นเฮาว่าจะจื้อตอนนั้นเฮาใหญ่แล้วเฮาจนขี่รถวิบากตอนนั้นน่ะจะบ่จื้อ
สงสัยบัก
ผู้น่ะบักหำนั่น
บ่ยักบักหำบ่ยัก
ผู้หลาอีแม่แล้วจะเห็นนั่น
ผู้หลาเอื้อยยังบ่ฮู้ทราบว่ามีผู้หลาเอื้อยฮู้แต่หนึ่งกับผู้ชายหั่น
บ่ จะเห็นนะผู้หลา
โอ้อันน่ะฮ้านตัดผม
จะเห็นนะผู้หลาแล้วการมันก็ใหญ่เติบแล้วตอนนี้
ฮ้านตัดผมชาย ตัดผมผู้ชายบ่อ้ายฮ้านนั่นน่ะ เออติดกันคือดีแท้บัดนี้ เออฝั่งนี้ตัดผมผู้ชายข้างโรงเรียนนี่พี่น้อง
น้องสาวก็ไปอยู่ไปจกดินน้ำเขา
ข้างโรงเรียนนี่เฮ็ดงามอีหลีเนาะ เอองามคักคัก เฮามาตอนน่ะฮะก็เลิกกำลังเริ่มเฮ็ดเนาะแพง ฮะ โอ้ยมาเวียกหน่อยนึง ก็เลยมาแหว่เล่นน้ำหน้าไผ่แล้วหักบ่อยู่ซะ ງົວເຂົາ ບໍ່ໄດ້ລືມ ບໍ່ໄດ້ລືມ ບໍ່ທັນຈ່າຍຮອດເງິນຊ້ຳ. ແພງຈ່າຍໃຫ້ແດ່ 10,000 ກີບ ຈ່າຍໃຫ້ນ້ອງແດ່ ບໍ່ໄດ້ອັນນ່າຊ້ຳ.
ເອົາເງິນມາທອນເອື້ອຍໜຶ່ງ ໃບ 50 ນີ້.
ອັນນັ້ນເປັນເຮືອນ ເອົາຄລິບນີ້ພາເບິ່ງພາຊົມເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ป้าเม้าແດ່ເດີ. ເພິ່ນເຮັດສະອາດສະອ້ານດີແທ້ເນາະ ໄດ້ວ່າຄົນຄັກ.
ເຫຼືອແຕ່ກໍ່ກຳແພງ.
ແຕ່ແມ່ນນະໄຜລາວເຮັດຄັກ.
ລາວຊິກໍ່ຢູ່ບໍ່ກຳແພງ?
ບໍ່ ຂາຍຂອງບໍ່ເປັນຕາດອກ.
ບໍ່ ລະໄຜລາວຊິເຮັດຢູ່ບໍ່ກຳແພງນີ້?
ກະຈັກນຳເພິ່ນ ຄືວ່າຢາກເຮັດຢູ່ ຫາກຄືຊິເຮັດເຮືອນກ່ອນ.
ເຮັດເຮືອນຢູ່ໃສອີກ?
ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຢາກເຮັດເຮືອນນ້ອຍຢູ່.
ຢູ່ໃສ?
ຢູ່ແຖວນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ເຮືອນລາວເມືອງໃຫຍ່ເຮັດແລ້ວ ເພາະວ່າບໍ່ຢາກຢູ່.
ເພິ່ນວ່າບໍ່ຢາກຢູ່ສອງເຖົ້າເພິ່ນ.
ໃຫ້ລາວເມືອຢູ່ນາພຸ້ນຕິ ຢາກຢູ່ສອງເຖົ້າ.
ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ. ບາຍບາຍ.